กูเปิดอัดไว้แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปิดเดี๋ยวมันจะดับ
ออมปะ เดินไปเดินไป ซ้อมเองเลย
ใครนำกูนำ
เอาค่ะตั้งกล้องมาเร็ว
ใครนำ
เดี๋ยวเขานำเองวันนี้
มีใครเดี๋ยวเขานำเองมามามาเดี๋ยวขอให้ ครูไปไหนมา ซ้อมเองครูไปกินข้าวครูกินข้าว
กูจะเป็นครูร่างสอง
คุณครูคะ
อุ้ยร้อนร้อนร้อนอีหามึงร้อน <laughs> ไม่แล้วแกอัดคลิปอยู่อ่ะ
มาเดี๋ยวครูนำเองค่ะพี่พี่นำนั่งตรงกลางนะคะพี่
โอ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิ
ปิดแม่งเลย
มึงเดี๋ยวมาจับให้หน่อย
เพื่อความสวย
เฮ้ยอย่ากดลงสิ
ชัว
นี่ มันจะงับอันนี้
มาคุณนำเองครับพี่
มึงมันจะเลย
เสียงกูจะไม่ดีนะ
เออได้ละ
จะรอดหรือจะร่วงไปดูกันเล
ไม่ไม่เอาอันนี้ขึ้น
ยเข้ามาจากพัดลมมานะ
พอ
นึกว่าเขาโผล่มาอ้าวคนนี้มันนั่ง เออมันนั่งสวดมนต์มา
น้ำสวดเหรอ
ไม่ มาจากพัดลมเพิ่มจากพัดลม
อัดแล้วยูซ่า
ทำไมของเรา อาจยัง ทำไมของ
อัดแล้วอัดแล้วอัดแล้ว
แกอัดนานแล้ว
เดี๋ยวหาของเขาก่อน
ไอ้ไม่เสร็จตอนไหนเนี่ย
อัดตั้งแต่ขึ้นมา
เขาขอนำได้ไหม เขาขอลองนำได้ไหม
ไม่ไม่อันนี้เอานำคนละบท
เอาได้
โอ้ยสูกันสิ
ว้าวเราจะนำบทไหนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวให้มันเป็นคนเป็นคน
ไม่ไม่ไม่เอาอย่างนั้นไหมล่ะ
ไม่
อยากนำไหมล่ะ
มึง กูต้องลงไปหาชีวะอีกแล้ว
อยากนำไหม งั้นเราสามคนแบ่งแบ่งกันนำสามคน นำคนละบท
นี่ทำไมกล้องมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่เอา แบ่งกันอันนี้ก่อนแบ่งอันนี้ก่อน ไม่ก็นี่ไง อ่าอรหันต์
ไม่อะละหังเอาคนเดียว
อรหันต์ ก็ใช่ไงก็อันนี้
เออสู้เอาถอน
นำแล้วก็
เออเอาเหอะเอาเหอะอันนี้นำเลยอันนี้บท
คือ
ทั้งหมดนี้เลยนะ เออเอาเหอะ
ไม่เสียงไม่ดี
เอาเลยทั้งหมดเลย
เริ่มเริ่ม
กลางก่อนไหม ก็นำก็นี่นำนี้เขานำอันนี้อันนี้อันนี้ไปเรื่อยๆสลับบทอ่ะ
เขานำ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
เอาของแม่
อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ เสือกไอ้เขามองไปลอดหัวเราน่ารักเกินไงเขาเลยมองหน้าสวาขาโตใช่ไหมสวาขา
ส สวา
สวาขา
สวากขาโต
สวาขา
ขา
เลขเลขเลข สวาขาโต
สวากขาโต
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สวากขาโต มันเพี้ยนเป็นสวากขาโตนั่นแหละ สวากขานั่นแหละถูกแล้ว
อ๋อสวากขา
สวากขา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ทำไมพัดลมมันไม่ถึงนี่วะ
ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ
เดี๋ยวสุปฏิปันโนอย่าป้องนะ
มาจะได้เป็นพระพุทธรูป
เอาเร็วเร็วเร็ว
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปัน
เสียงไปไหนวะ
ภะคะวะโต สาวก
อ๋อกูก็ว่าอยู่อะไรแปลกๆวะสาวกสังโฆ
สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ
อันนี้ให้เพื่อนนำอีเหี้ยเขามานะโมพูดเลย
แค่นะโมไม่อยากพอใจนะ
นะโมใจเดียวอะ
เอาเร็ว
นะโม
หน้าที่เท่าไหร่ออมนะให้ออมนะ
รอก่อนรอก่อนนะโมนะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวไม่ต้อง
อิติปิโส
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 อะอิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
โอ้
องค์ใดพระสัมพุทธ
เด็กขี้เกียจสร้างจังหวะ
สุวิสุทธสันดาน ปานมูลเกษมาน บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่ปันหัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มหาโอภกันดา ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นจาพิธจัง สุจรันวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจงประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยัง สันดานบางแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบางบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนบน้อม ศีลกาบังคมทูล สัมพุทธการุณ ยามานั้นนิรันดร
มิ่งนำ
เสียงหาย
มือของบางเสียงตัวบ้าง ไม่
สวากขา
ไม่ขามันต้องขา
สวากขา
เนี่ยครูเหมือนต้องมาแล้ว
เอาเริ่มเลยเอาจังหวะเลย
มาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้ใครนำวันนี้ใครนำครู
ทีนี้
โอเค
อันนี้
มามามาได้ครูค่ะหนูสับสนอันสว่าง
ครูอ่านไปแล้ว
สว่างขาโตสอง
สวาขาโตสวาอันแรกอันแรกจะเป็นสวาสวาขา
สว่าง
สวาขาโต อันที่สองจะเป็นสวาขาโต อันที่สองจะเป็นขา
โตอันแรกใช่ไหม
อันแรกสวาขาโต
อ๋อ
ส่วนอันที่สองจะเป็นสวา
ขาโต
สวาขาโต
โอเคค่ะ
ไม่ไม่ออกสานะออกสะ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 ออกสะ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 
โต
เออสวา
โอเคหนู
โอเคเนาะโอเคถ่ายยัง
โอ้ยเพื่อนมาร้องไปสองคนเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเริ่มเลยลูกเอาละหังเลย
กลับกลับไปแล้วต้องกลับอีกนะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องกลับอย่าขี้เกียจเคาะจังหวะสร้างจังหวะอย่าขี้เกียจสร้างจังหวะ
หนูไม่ได้เอาไม้มาครูไม่
ไม่เป็นไรมือ
ได้เอาไม้มา
มือเลยมือเลย
อะระหังสัมมา
อา
อา
อาขึ้นไปหน่อยนะ อะระหังสัมมา
ใส่กิน
สัมพุทโธภะคะวา
แล้ว
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
เสียงยาก
สวาก
สวากสวาก
ลืมกราบ ฟ้าใส
ฟ้าใส ภะโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนามา มิ
นะโม
ดูดูเต็มเต็มกล้องนะ
ตัสสะภะคะ
วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุท โธ วิช จารณสัมปันโน สุขโต โลก ทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุทโธ ภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
เข้าจังหวะด้วย สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยขัน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย
พร้อมเบญจพิทจัก
สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม
ศีลกา บังคมทูล
สัมพุทธกาบุญ ยาภานั้นนิรันดร นะ
สามสิบแล้ว
สามสิบแล้วอ่ะไปไปเรียนไป ไปขอบใจมากลูกไป
ไม่ใช่
ไว้พรุ่งนี้มาซ้อมใหม่นะเก็บเก็บบทสวดมนต์ลูก
ครูหนูว่าถึงห้องเท้าชาแน่นอน
อะไร
ครูหนูไม่ฟังนะหนูจะไปพูดบ้าน
ระวังเรียนกันลูกเดี๋ยวจะได้เราลงไปเก็บ